เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาเอานี้จบ ไม่เดี๋ยวกูจะตัดโซอี้ กูตัดไม่รู้อ่ะเห็นมึงเลี้ยวมากูตัดจะได้อยากได้หรือเปล่าไม่รู้ มีแข็งถึกกว่านี้น้องถึกให้มากกว่านี้น้องอันนี้ไม่ดูไม่ถึกเลยอ่ะ ไปเว้ย ซิลโก้ please ซิลโก้ please <coughs> ดีครับสวัสดีทุกคนครับอยากเล่นเซตใหม่ว่ะจริงน้องครับแต่จะบอกว่าตัวไอ้พวก GB อ่ะ บางตัวมันมีแค่ใน Golden Spatula ด้วยนะอย่างอันเนี้ย ใน TFT ไม่มีนะพี่จำไม่ผิด ใช่ไหม ไม่มี แล้วสวยมาก แล้วมีแค่ใน Golden อ่ะดูดิจุดเด่นของ Golden เลยคือมันทำ GB แบบดีอ่ะเนี่ยคุณมีเว่ยใช้อ่ะเว่ยน่ารักจริงแล้วมันเติมถูกกว่าถ้ามุมผมนะ ผมรู้สึก Golden เติมถูกกว่าเยอะมากเลยหาห้องไวด้วยกดดึกๆมันไม่ค่อยมีช่วงแบบอันนี้เล่นแรงส่งท้ายกันหน่อยดีกว่าพูดกันตรงๆนะผมว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดของเซตนี้คือไอ้ comp scrap ที่สุดแล้วกูแบบแอดมิน scrap อะไม่รู้ว่ะผมรู้สึกเป็น comp เดียวที่เล่นแล้วเราดึง value ได้อะ comp อื่นไม่รู้ว่ะ ใช่ แล้ว comp แบบ scrap มันดีอะเพราะว่าเราจะมี item เต็มเหนือกว่าชาวบ้านเสมอ มันเล่นเหมือน TFT เหมือนมันคือ base game เดียวกันเลยแต่ว่าอันนี้มันเป็นพูดกันตามตรงเลยคือมันคือเวอร์ชั่นมือถือที่ดีกว่าตัว TFT คือ UI อะไรมันจะมือถือเลยอะ มีแจ็คด้วยโคตรสวยอะที่บีอะมันนึงให้ดูกัน ให้ดูมันน่ารักมากเลยอะ เนี่ยบ้าหรือเปล่าเราดูแล้วเขิน <laughs> บ้าจริงนี่ฉันดูอะไรแบบนี้แล้วฉันเขินเหรอเนี่ย เนี่ยบ้าไปแล้ว ดูดิ มันแบ๊วกรุบจริงว่ะ โอ้ยหิวเลยกู บ้ามากสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คอกกี้ปลดล็อกจากกิจกรรม กิจกรรมอะไร กิจกรรมที่คุณว่าคือกิจกรรมตู้สุ่มเหรอนี่เรียกว่ากิจกรรมหรือไม่อยากจะเชื่อจริงๆ <laughs> นี่คุณเรียกว่ากิจกรรมเหรอเนี่ยบ้าน่ะ โอ้ย มันก็กิจกรรมจริงๆนะ มันฟรุ้งฟริ้งมากมันเหมือนไม่ได้ไปฆ่าเขาเหมือนไปมอบความสุขให้อะไรเงี้ย แต่ชอบแจ็คสุดละเพราะว่า skin นี้ผมก็ชอบในเกมอะนะ แล้วพอมาทำ skin มันเท่จ้าดเลยอะริชามี6มืออะ เก่งว่ะ ไปเว้ย เงียบ เอาล่ะ เรามี 25 เศษเดี๋ยวดูซิเราแลกอะไรได้บ้าง ถือว่าเกือบแลกได้นะ เพราะว่ามันใช้ 700 เศษ โอ้โห อม ไปเว้ย สบายน้อง มี 45 ละ ไปเว้ย ไปไหนวะ หมดตูด เล่นแรงไม่ทันแล้วปะแชทถ้าว่าตรงๆ เราไปเล่น Fortune Favor ปะล่ะ ไปไหม ผมว่าเหมาะกว่านะ เล่นแบบรวยอ่ะ เอ้ย กดมากดมา แรงเราอาจจะไม่เจอกันแต่หมดนี้เราน่าเจอกันได้บ้างปะ กดเว้ย กดเว้ย ไปเว้ย <laughs> แล้วเจอไว ไปเว้ย มาเว้ย let's go bro ไอพวกกอดอกอย่างนี้คือพวกไม่เติม พวกไม่เติมนี่ไม่คุยด้วยดีกว่า เข้าใจปะเนี่ยเราจะคุยกับคนที่แบบว่ามีคำว่า limited อยู่เท่านั้นนะ เนี่ยมาแบบตัวล้นโตนอย่างเงี้ย กอดอกไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ มาไอ้รวย ตึงตะตึงตึงตะ เฮ้ย unit 6ทองปรากฏตัวไวขึ้น ออก turn แรกเลยปะล่ะ มากู turn แรกเลยไหมล่ะ เออ ปรากฏตัวไวขึ้นลงมา turn แรกเลย จบจบเว้ย ไหนดู Academy ดี อุ้ย item ดูดีอยู่นะ เป็น Horse GS แต่ว่า เรามี from Sweeper bro Let's get it bro Golden อุ้ย โอ้โห โอ้โห น้อง ทำไมจะไม่เอาอันนี้อ่ะ อุ้ย แต่ Fishbone ก็ดูดีเว้ย Sniper Focus มันแรงชัวร์ไม่ต้องลุ้น วันนี้เขาขึ้นเวลทำ5 บาท 3 ดาว ไม่เชื่อ นี่ ใช่นี่สมบูรณ์ Damn boy เฮ้ย artifact เฮ้ยอ๋อเชียเฮ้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 ยไม่เอาเอานี้ จบ แย่แล้วป่ะแชทรู้สึกไหมว่ามันแย่ขึ้นทุกนาทีเลยอะ <laughs> มันแบบว่าพี่ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่มันแย่ขึ้นทุกวินาทีเลยอะอันนี้แบบมันเปลี่ยนเป็นโชจินได้ไหม เนี่ยพี่แปะถัง พี่แปะถังแล้วเป็นโชจินไง พี่แปะถังปุ๊บ3ถัง เชนถังไง พี่เซียนจัด เฮ้ย อย่าเล่นกันเก่งเกินดี บัง วันนี้คนในแชท bow down เฮ้ยมาจับทุ่มพุ่มปิ้มกันอย่างนี้ แกงแพงกูเวทเยอะจัดรอบนี้ แต่เบเรลครับเอาเวทมาสเกลด้วยประมาณหนึ่ง ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างถึงจะไม่มากก็ตามแล้วไหลมาในส่วนของ คอลอสซัสครับ Zylnazter ครับได้หยิบเป็น pick รองสุดท้ายครับแล้วเขาจะเลือกอะไร พูดอย่างนี้เพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเลือกอะไรดีวะ มีหนึ่งชิ้นครับที่เขาอยากได้มากและเขาได้ครับในส่วนของ BF Sword ครับ5 บาท 3 ดาวเลยอ๋อหมูแดงใช่เลยน้อง ฮ่า มาแล้วไง ไหนดูที่สุดหล่อโยนอะไรให้กู คราวกาด เฮ้ย ของโคตรน่าไปอ่ะ อันเนี้ยเล่นกับซิลโก้ก็ได้เว้ย เว้ย โดมิเนอีกแล้วเหรอ บ้ามากสิ่งที่เกิดขึ้นเอ้ยมึงเอาคอกกี้ไว้ข้างหน้าเลย อ๋อเน้นไล่ไวแล้วกลับไปเหรอโอ้ก็อห่อหมกไข่ตุ๋นไปเลย พูดแล้วอยากกินไข่ตุ๋นว่ะชัดอันนี้จริงๆเลย เราได้ IE bro น่าไปนะซิลโก้เพราะเราสามารถทำนาชอทูได้ด้วยว่ะเฮ้ยแต่เดิมๆมันแรงอยู่แล้วนะเว้ย ไอเนี้ยแรงมากแต่ซิลโก้จะแรงกว่าไปวะเฮ้ยเครียด <laughs> ง่าตอนนี้บอทแน่เลยอะ มึงเอาอันนี้ใส่เร็วนี่คือแม่งไม่ใช่สุดๆ เฮ้ย นี่แกฝ่าแนวหน้ามาถึงตรงนี้เลยอย่างนั้นเหรอ กาเลน เบาๆน้องเบาโอ้โห ไอ้ถึก Anemic Rebel เฮ้ยโอ้โห เอาไงดีวะแชทพี่ว่าไปได้นะจริงเลย พี่ว่าไปได้เว้ย โดมิเน่ น้ำตาต้องเก็บไว้ทำเจาะเวทไหมกูลืมเอาการเลนลงเฮียบ้ามากสิ่งที่เกิดขึ้น กูเอา artifact ชิ้นหนึ่งปะล่ะอุ้ยโอ้มีคนเล่นแบบไฮเมอร์ไหม เจาะทั้งบอร์ดเลยนะ เอาไม่รู้คิดอะไรไม่ออกแล้ว มันก็ดีนะผมว่าไม่ได้แย่ มันฉีกกระชากกระชากกระเชือกไปอะโดนไงโดนกูเท่านั้นแหละ ถ้าทำอย่างนี้จะ เพิ่มอย่างนี้ได้ใส่ไปก่อนได้มั้งเพราะว่าเรายังไง ก็อยากแบบว่าเพิ่ม item ในบอร์ดเบิ่มๆ มันไม่เอา powder ไปยืนหน้าวะได้ใช้ตัดยูง่ายๆนะ โอ้ยคมแรงสะบัดเลยครับ เฮือ อึกอักอึกเอื้ออึกอักอึกเอื้ออยู่อย่างเงี้ย ยังนะยังไม่ใช่ น่าขึ้นเวลก่อนเลย เอาอะไรอะ ที่ไม่รู้เอาอะไรวะ แต่กายภาพเยอะนะเท่าที่ดูหลายบอร์ดเลยน่าต้องเอาเกราะหรือไม่ ไม่เดี๋ยวกูจะตัดโซอี้ กูตัดไม่รู้อ่ะเห็นมึงเลี้ยวมากูตัดจะได้อยากได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ขออนุญาตตัดก่อนแพนิค แล้วมี artifact มาเพิ่มฮะในส่วนของโชะเขาให้ What is that เอ้ยไอ้นี่ stat ดี เฮ้ยลืมอัพเวลเลย แพ้แล้ว เฮ้ยเออว่ะ sniper 2ให้หมอก็ดูดีคิดไม่ทันนะเด็ก ไม่ได้มีภาพอยากไปเล่นหมอดเลยทำไมวะเนี่ย ทำไมผมถึงไม่คิดถึงหมอดวะ งงนะ อุ้ยอ้าวถ้าผู้สวมใส่มีแผงหลังแบบตัด hell man ดูดีดูดีมากจริงๆดูดีมากว่ากูจะใส่แผงหลังเดี๋ยวนี้เลย Let's get it bro Who are you man Ambush ambush อยากไปเล่นเวล8 possible ปะเลือดยังมีอยู่ไปได้แหละนะไม่รู้เพลงนี้จริงๆควรทำไงแต่ยกกูทำไมวะ พวกแกน่ะโดนเผาแน่ ตัดฮิวแม่งรอบแมปเอาเรื่องอยู่ชิ้นนี้ นี่แมดดี้ bro stop it man นี่แน่ นี่เนี่ยยกกูหรอยกกูหรอมันนี่ sit the fuck down man โอเค โอเค let's go bro XD Damn bro ดาบเยอะจัดเลยอ่ะ ฉันมีง่ายดีเรามีดาบเยอะมาก แล้วหลังแน่นฮะเอ้ยหน้าแน่นฮะจังหวะนี้ ยังไหวอยู่ครับ แต่ต้องมีเจาะเวทอีกชิ้นหนึ่งมั้ง แต่ถ้าหน้าแน่นกว่านี้โอเคอยู่ผมว่านี่มันการเล่นยืนน้ำลายยืดเลยเดี๋ยว มันก็ทำดีที่สุดเท่าที่แม่จะทำได้แล้ว สเปร์วิล no no เฮ้ยตัวคูณความเสียหายน่าสนใจนะ แต่ก็ดูดีนะเพราะว่าสุดท้ายถ้าใช้แค่มุนโดกับซิลโก้ ไม่งั้น Glass Cannon มั้ง Glass Cannon ดูดีแต่ว่าเชื่อมุนโดซิลโก้ดูดีมากเลยเหมือนกันนะ ไปโดมิเนเตอร์เชื่อมั่นในมัน กูทำอะไรไม่รู้ ทำอะไรวะเมื่อกี้มองไม่ทันอ่ะแบบทุกอย่างแบบสับสนมากอ่ะ แต่เนี่ยต้องดาวให้เหลือ4 บาท2ตัวบนบอร์ด ไม่เป็นไรปุ๊กไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำได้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  เดี๋ยวนะ หายเป็นอย่างนี้ดีกว่าปะ แล้วก็นี้ แล้วก็นี้ ไม่โดนสตัน กูไม่รู้ว่าใครควรใส่สิ่งนี้แต่ว่าใส่ไปก่อน I'm in danger man. ถ้ามันจะมีหนึ่งสครับที่อยู่ในทีมเรามันควรเป็น Rubble หยาบมากๆเลยว่ะ กูป้องเลยไง อะไรอะว้าว เฮ้ย ซิลโก้กูไปไหนวะ แย่แล้วล่ะ อ้าว <laughs> นี่เราเป็นหนึ่งดาวอยู่เลยไม่ไหวหรอกอย่างเงี้ย เพียงพัมแน่นอน อุ้ยอันนี้โยนรัวมากอะ nothing waste เนี่ย เน้นโยนถี่ปะล่ะ เพราะมันได้พลังเวทสแต็กตามมานาที่ใช้ดังนั้น why not bro ของดี ไอโย bro เฮ้อไปไหนวะ แชทมันแย่จริงนะอันเนี้ยพี่บอกเลยมันแบบแม่งไม่รักกูเลยอ่ะมันเกลียดกูแบบด้วยทั้งหมดที่มีอ่ะซิลโก้ please ซิลโก้ please damn เฮียต้องใส่ไปก่อนวะใส่ไปก่อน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 เลย ยกกูอีกแล้ว หมอดกูไม่ได้ทำหน้าที่เลยว่ะ แย่แล้ว แต่เป็น 6 โดแล้ว จริงๆคือมันได้เว้ยมันได้ แล้วเดี๋ยวเราจะดึงของมุนโดออกมาอย่างงี้ก่อน ผมอยากสลับสับเปลี่ยนนิดหน่อยถึงปานกลาง อ่ะอ่ะอ่ะ มาเอเอลอ่ะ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 แต่ไม่รู้ว่าใส่แทนใคร ใส่แทนเรือบลองนี่แหละ โอ้ยเจ็บจี๊ดหัวใจว่ะแชท เอ้ยนี่ไงเราทำมุนโดเอ้ยทำบิสแครง3ดาวใส่ของแท้งดีๆให้มันหน่อย Let's go let's go let's go 1 2 3อ่ะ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  เอ็ดกอมตัวเอ็นอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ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  มีแข็งถึกกว่านี้น้องถึกให้มากกว่านี้น้องอันนี้ไม่ดูไม่ถึกเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ของเราเหรอ ไม่ได้เก็บอ่ะ ไม่รู้ตัว แม่งเลขเต็มจอเลยกูสับสน โดนเมลกูไง เมลกูแบบ stacking up อะ stacking up อะ bro แม่งมาแม่งแรงกว่าซิลโก้แล้วไม่ได้เกี่ยวคอมใครเลยใส่ไปโง่ๆแรงกว่าซะงั้น อะไรวะ I want that guy man give me that shit bro เอา repairing ดีกว่ากูเน้นถึกถึกมากๆกูเพิ่งหยิบมามึง ขึ้นเวลขึ้นเวล เยี่ยบอย
สุดโหด
สุดโหดแน่นอนอยู่แล้วครับอันนี้ต้องเข้าใจนะ นี่ไงแล้วโดนไง เมลไง มอสละเอลเมลไงโอ้เร็วเร่ โดนส่ง พี่จะตวัดขีดเขียน ขึ้น9ขึ้น10คำว่าขึ้น9ขึ้น10แล้วต้องขึ้น10อีกใช่ไหมแชทถึงจะพอใจอันนี้พี่ถามแบบคือเราต้องขึ้น9แล้วก็ต้องขึ้น10คือห้ามโลถูกป่ะ คือแชทเหมือนกำลังพิมพ์ใส่พี่ว่า แบบพี่เล่นแค่เวล9พี่แม่งโง่เหมือน ครับอย่างนั้นเลยอ่ะ พี่เลยต้องขึ้นเวลอ่ะครับไม่งั้นพี่แม่งกากอ่ะfeel นะคือพี่อ่านแล้วพี่รู้สึกอย่างนั้นเลยแบบเชี่ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะแชทแต่พี่จะขึ้นให้ก็ได้ว่าพี่ไม่อยากโง่เหมือน พี่ขอโทษจริงๆ แชทบอกโอ้ย พี่ชายคิดลบจัด <laughs> พี่ชายคิดลบจัด Self destruction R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  exterminate exterminate R R R no different literally no different bro เราจะไม่เจออบัตตคำแต่ว่าโอกาสแพ้เราไม่ได้เยอะเว้ย สองบ้านที่เหลือผมว่าเราสู้ได้ประมาณหนึ่งมั้ง เฮ้ยนี่อะไรอ่ะสีทองทอง ว้าวเติมความหวานแบบเล็กน้อย What is this man กูจะซื้ออะไรผมจะอยากได้อะไรกูไม่ทราบเลย นี่ไงไอออนิกแบบเบิ่มเบิ่มลุมช็อตแบบปีศาจร้าย ใครใช้ skill มึงโดนกันหมดทั้งมวลทั้งสิ้น ปิกาจูคอมฮ่าฮ่าเกือบลืมไปแล้วเนี่ยว่าหยิบอันนี้มา High Voltage โดกู cutscene พี่ชาย from Japan วาดฝันให้แต่ผู้กันเป็นของจีนไม่เหรอเฮ้ยขอบคุณ sub ด้วยนะครับ Yike what the f is that พี่ชายเมล2ดาวโกงจ้าดอะ แล้วกูยกขึ้นไง เอ้า โดน execute เฮ้ย เมลแม่งมากกว่าซิกได้ไงวะอบัตคำคุณโกงผม ด้วยอะไรก็ตามแต่คุณโกงผมจริงแน่นอน น่าต้องย้ายของวะ ขึ้น11โอ้โห เนี่ยแชทแม่งไม่ให้กูแบบว่า ได้ใช้ชีวิตอะ คือพอกูขึ้น10แชทบอกขึ้น11พี่ กูอยากได้นี่ว่ะ อ่ะวิกเตอร์2ดาวมันเก่งป่ะทำไมรู้สึกมันจะกากวะแต่ไม่เป็นไรไม่ทำหรอก3ดาว พี่ไม่อยากแพ้ไปมากกว่านี้ เพราะพี่จะเติมความหวานให้คุณแบบเล็กน้อย แบบคุณที่โดนยก ย้อย โดนไง cutscene ไงพี่นั่งเรือจีนมาตวัดผู้กันให้คุณทราบ โดนกูเต้นแบบดูวิกเตอร์แม่งเต้น shuffle แบบกูไม่เคยบาดเจ็บที่ขามาก่อนนะ และเลเวล11มาจริง ขึ้น11เลยพี่ชาย ลัมเบิล2ตัวไปเครียด โอ้เชด วิกเตอร์ยกคุณขึ้น แล้วเรียบร้อยเลยอบัตคำแกไม่รอดแน่ แกไม่มีตังค์มาสู้กับฉันที่เป็นพลังเงินทุนขึ้นเลเวล10แล้วได้เลเวล11มาตัวละครฉันเยอะกว่าอ๋อไม่ได้ใส่แกเรนไม่ได้เพราะมัน4บาท พี่ชายเติมความหวานแบบเล็กน้อย powder 3ดาวใส่กรุ๊ปอะไรอะโอ้ my god แกคือเอเรียนโซปลอมตัวมาสินะ powder Yike no way bro no ice เฮ้ยอบัตคำทำไมคุณแรงมาก แย่แล้ว ปีศาจร้ายอบัตคำ นี่แกทำอย่างนี้กับฉันอย่างนั้นเหรอแกกำลังเซอร์วิก้า3ดาวเพื่อมาจบเกมนี้สินะ ขาดกี่ตัว ขาดหลายตัวอยู่สบายเงินไม่มีเหมือนกูเลยไม่ต้องห่วงเพื่อนเราไม่ตัดตัวกันเพราะลำพังจะซื้อของตัวเองก็ยากแล้วมึงจะยังตัดตัวเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นอีกแน่นอนถ้าไม่ได้ดูเฮียวิกเตอร์ไปนี่ผมว่า รัมเบิลผม3ดาวจริงแล้วจังหวะนี้เว้ย วันนี้พี่หยิบขึ้นมาในส่วนของ Stirrack Gauge พี่หยิบขึ้นมาไงแล้วพี่โลไงพี่โลไงแล้ววิกเตอร์มันมาบ่อย เอาละแล้วเป็นในส่วนของเมล2ดาว GG bro Get wrecked son ไม่มาแล้ว วิกเตอร์ ลัมเบิลไม่มี มันยากเว้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้นอันไหน watch this no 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 โดนไปดิ แล้วโดนแรงด้วย เพราะพี่เวล10ไง มันไม่มาเว้ยโดนกักเปล่าวะไม่ได้โดนด้วยแต่มันไม่มาเว้ยมันจบแล้วปุ๊ พี่ไม่น่าเลยแต่ถ้าพี่ดูไม่ดูวิกเตอร์แล้วพี่ก็ตายห่าไปแล้วเหมือนกันชีวิตมันต้องเลือกอะนะ ช่วยไม่ได้ เมลกูยิงแรงโคตร แรงรัวเร็วอะ Damn Damn boy ฮ่าฮ่า โดนพี่ชายจัดให้ โดนจัดฉากไงนี้เรียบร้อยเลย พี่ชาย cutscene ไงพี่ชายขี่เรือมาตวัดผู้กันอย่างเดียว กำลังสรุปผลทำไมถึงต้องสรุปในเมื่อเราที่หนึ่ง เชษสาชอบเขาไหนสุดที่เล่นมาเหรอ สครับนะสครับค่อนข้างชอบมาก เขามีให้ดู trailer ของเซตใหม่อะมีให้ดู trailer ของเซตใหม่ซึ่งจริงก็อยากเปิดดูมากเลยแต่ว่าแล้วแบบว่า ผมกำลังว่าแล้วถ้าผมไป search เองว่าเซต14 Cyber City แบบดูตัวอย่างแล้วมันไม่ใช่ของที่เขาอยากให้ผมดู ผมทำไงดีวะ อันนี้น่าจะใช่น่าจะใช่อ่ะแต่มัน นี่เขาให้เราร่วมเว้ย แน่นอนว่าเราจะเลือกเป็น Street Demon มีกิจกรรมด้วยเหรอ ว้าว อ๋อนี่ดูคอมได้แล้วนี่ว่ะ ดูคอมได้แล้วดูคอมได้แล้ว ทำแบบเจ๋งดีว่ะ อ่ะก็อย่างที่ผมเปรยไปแหละผมก็อยากดูแต่ว่าผมกลัวแบบกดไปดูแล้วมันเป็นลิงก์อื่นอะไรเงี้ย แต่ว่าติดตามหน้าเพจเขาไว้แล้วกันนะครับเพจชื่อ Golden Spatula Thailand นะครับ ก็ไปตามกิจกรรมเจ๋งๆกันได้เลยเดี๋ยวจะมีมาอีก แต่แม่งเท่ดีนะ iPad ใหม่อ่ะเดือนนี้น่าจะมีงานเกี่ยวกับเกมกระดานเหล่านี้อีกเยอะเลยไว้ติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณที่มารับชมอุดหนุน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแล้วกันนะก็ใครที่ยังไม่ได้โหลดเกมก็อย่าลืมโหลดตรงลิงก์ปักหมุดนะครับหรือจะเป็น description ใน YouTube ก็ได้นะครับใครที่โหลดเกมไปแล้วก็ลบเกมแล้วกดโหลดใหม่ให้ผมหน่อย <laughs> โอเค อันนี้แซวเล่นแซวเล่นขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เจอกันเจอกันแต่คอกกี้น่ารักมากเลยว่ะอยากกดใช่ไหม ดูดิมันดูชิลอะดูแบบชิลกายอะ กดเอาของฟรีอะเจอกันครับขอบคุณมากครับ